ครับมาเจอกันอีกแล้วนะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็เล่นกับเปาเปานะฮะ ไม่ ขี้ดื้อนี่ ฮะ ดื้อปะเราเนี่ยฮะ ดูนะฮะเก่งผมเอ้า <laughs> สู้สู้ สู้ สู้สู้ สู้ เบิ้งเบิ้ง เบิ้ง ไปนู่นแล้วนะฮะ กินน้ำนะฮะในตะไคร้นะฮะ น้ำสมุนไพรนะฮะรากตะไคร้นะฮะ แสบนะฮะตัวนี้แสบ ไปแล้ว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 หาทางไปแล้ว เมื่อคืนไม่รู้ทำอะไรนะฮะ ก้องแก้งก้องแก้งดื้อดื้อดื้อ ป่วนทั้งคืนนะครับ ไปไหนไปกันนะฮะ ลุงศรีไปจับปลาก็ไปจับปลากับลุงศรีนะตัวนี้ น้องเสบมากนะฮะ กระดูกทีนี้อ่ะ จอยจอย กัดกระดูกนะฮะ มองใหญ่นะครับมองใหญ่ นะครับ ไว้ มันจูบมันจูบเนี่ย มันจูบมันจูบเนี่ยมันจูบ โอ้ ฮัน เลย เสียงไปเฮา เสียงไว้ ไปแล้ว นะครับ เราไปดูนะฮะ ว่าน้องเห่าอะไรนะครับ ในบ้านนะครับ หัวขอทำอะไรนะฮะ โอ้ย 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 มาดูนะ เด็กน้อยเจอผมนะครับ มาเร็ว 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 นะ ทำน้อง นอน นอน ใส่ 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 นอน ทำน้อง โอ้ย ใส่ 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 หอมแน่ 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 เร็ว โอ้ย โอ้ย มาโดนลมนะฮะ นั่น คนมาแล้ว นะ หนอน ทำน้อง ขะนอน ดูนะ หนอนตัวจ่อย เอาแล้ว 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 เอ้ย เอ้ย เบิ่งมา มา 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 มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย หนอน อย่าทำน้อง ดู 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 เจ้า ดูนะฮะ ตัวนี้ <laughs> อยากจะออก ตัวนั้นก็อยากให้เข้านะฮะ ไม่รู้ออกไปได้ไงนะฮะ ครับ นี่ ไม่ หนอนมันเต็มเลยเนี่ย กลัวหนอนมันออกหมด อะไรนะเจ้า อะไรนะ เร็ว นะ เบิ่ง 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 มาเจ้า นะ หนอน หนอน โอ้ย โอ้ย ดับทองเอ้ย มาพี่น้องมา เบิ่ง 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 มาเลย มา เร็วๆ ปาด ปั้มแต่เช้าแท้ ขนุน บ่รู้เป็นหยัง หงุดหงิดบ่ ขนุนเอ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ็ดสิน้องบ่ ไป ไปเร็ว ว้าย ว้าย คิดฮอดบ่ ฮะ คิดฮอดอ้ายบ่ ฮะ บ่ได้ออกไปแว้นบ่ ฮะ เร็วๆ ว้าย ว้าย เดี๋ยวมาแล้ว พี่นอ ไม่รู้ว่าน้องออกได้ยังไงนะฮะ ผมว่าน้องกระโดดออกจากรั้วแน่นอนเลยนะครับ โอ้ย ดูแต้มนะฮะ บ้า ไม่ถูกกันกับจ่อยนะฮะ โอ้ย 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 เอาปั้มเลย ปั้มเลย โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ย มานี่มาเร็ว ขนุนเอ้ย เฮ็ดให้น้องเด้อ อ้ายบอกนะ อย่าดื้อ เข้าใจบ่ ขนุน ดูนะฮะ คู่ปรับกันแต่ก่อนนะครับ โอ้ย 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 นี่เด้อจ้ะ นี่เด้อ โอ้ย ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ